อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับจะมารีวิวร้าน อาหารนะครับ ร้านเกี่ยวกับคล้ายๆกับเป็นร้านส้มตำนั่งชิวๆนะครับ อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรนะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษอยู่ติดกับโรงเรียนกวดวิชาป้องปั่นนะครับนี่ โคตรตำยี่สิบนะครับ ชื่อร้านเขาเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูภายในร้านกันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะนี่บรรยากาศภายในร้านนะครับของโคตรตำนะครับอ่ะมาแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ จะมารีวิวร้านโคตรตำกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปคุยกับคนที่ตำส้มตำอยู่ก็แล้วกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านชื่อร้านโคตรตำยี่สิบใช่ไหมครับ
ร้านโคตรตำยี่สิบค่ะ
เปิดเปิดนานหรือยังครับร้านนี้
เปิดได้สามเดือนแล้วค่ะ
สามเดือนโอ้แต่ก่อนนี้เปิดที่ไหนครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แต่ก่อนไม่ได้เปิดค่ะ เพิ่งคิดสูตรได้ก็เลยเพิ่งได้ตำ
อ๋อครับดูแม่ค้าสวยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ร้านนี้มีขายอะไรบ้างครับ
ขายเมนูส้มตำค่ะ แล้วก็อาหารตามสั่งแล้วก็อาหารอ่า แล้วก็เครื่องดื่มค่ะ
โอเค อ๋อเมนูส้มตำแล้วก็อาหารตามสั่งแล้วก็เครื่องดื่ม
ใช่ค่ะเมนูส้มตำนะคะ จะเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทค่ะ
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทจะเป็น signature ของร้านเกือบทุกครั้งเลยนะคะ
ครับ โอ
และบางวันก็จะมีอาหารเสริมเมนูเสริมเพิ่มขึ้นมาด้วย
้ครับครับ ครับ ครับแล้วเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิด สิบโมงถึง สองทุ่มค่ะ
สิบโมงถึงสองทุ่ม
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อครับแล้วถ้าลูกค้ามาที่อำเภอขุนหาญอยากมาทานนี้บอกพิกัดหน่อยครับพิกัดอยู่ตรงไหนนะครับ
แวะได้เลยค่ะพิกัดอ่าสี่แยก สี่แยกทางเข้าโรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค่ะ ตรงข้ามกับโรงเรียน
อ๋อสี่แยกขุนหาญวิทยาสรรนะครับ อือหือคุณผู้ชมผมกำลังสั่งมาชิมดูนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะอร่อยสักแค่ไหนนี่มาดูกันตรงนี้สาวๆสวยๆก็นั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับร้านส้มตำยี่สิบอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับมีฟรี ไวไฟ ด้วยนะครับนี่บรรยากาศภายในร้านนะครับก็จะอยู่แบบนั้นนะครับเดี๋ยวไปดูอ่านี่ก็คือตำข้าวโพดนะครับคุณผู้ชมตำข้าวโพดอันนี้ ดูสีสันนะครับหน้าตานี่แซ่บเลยนะครับคุณผู้ชมตำข้าวโพดอ่าแม่ค้าเอามาส่งเองเลยอ่ามาดูกันนี่เมนูอะไรครับตัวนี้
อันนี้จะเป็นตำลืมผัวค่ะ
ตำลืมผัว
ใช่
โอ้โหแสดง
ทานแล้วระวังกลับบ้านไม่ได้นะคะเพราะว่าลืมผัว
โอ้ท่านทานแล้วนี่ลืมผัวไปเลยใช่ไหม
กลับบ้านไม่ได้เลยค่ะ
โอ้นี่อันนี้อ่าใส่หอยแครงหอยหอยแครงดิบๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ หอยแครงสุก
อ๋อสุกใช่ไหมคือลวกมาแล้วสุกหรือดิบ
ลวกแล้วค่ะ ลวกแล้วค่ะ
ลวกแล้วนะอ๋อมันก็จะเป็นรสชาติแซ่บๆเลยใช่ไหมครับ
ลวกลวกมาแล้วค่ะ ใช่ค่ะแซ่บกับส้มตำก็แม่ค้าค่ะ
อ่านี่ครับ อืมโอ้แม่ค้าก็แซ่บด้วยอ่าแม่ค้าบอกว่าแม่ค้าก็แซ่บด้วยดูสีสันดูหน้าตาครับคุณผู้ชมตำส้มตำหอยแครงครับน่าทานทีเดียวครับอ่าอันนี้ก็มาแล้วขนมจีนก็มาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอ่าก็ ท่าทางนี้น่าทานทีเดียวครับเดี๋ยวรออีกสักเมนูครับ แม่ค้าบอกว่าแนะนำหมูปลาร้าเอาเล่าให้ฟังหน่อยหมูปลาร้ามันเป็นยังไง
หมูปลาร้าตัวนี้จะเป็นหมูหมักพิเศษนะคะ
หมูหมักคล้ายๆกับที่เราทำปลาร้าใช่ไหม
ไม่ค่ะ จะเป็นหมูหมักหมูหมักเป็นเป็นสูตรของทางร้านแล้วก็จิ้ม
อ๋อหมัก ทำไมทำไมถึงเรียกว่าหมูปลาร้าล่ะ
หมูปลาร้าเพราะว่าจิ้มกับปลาร้าแล้วก็มีผัก
อ๋อเลยอ๋อผมนึกว่าเอาหมูไปทำปลาร้าเอาหมูไปทำปลาแดกอย่างนั้นน่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่นะ
จะเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มอ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดูครับผู้ชมล่ะลองดูอ่าโอเคครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะลองมาชิมนะครับตำข้าวโพดก่อนเลยอันดับแรกว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ อืม นะ ลองดูปลากรอบ รสชาติมันจะออกแบบ
พี่
รสชาติปากของคน
หมูมะนาว
กทมกินเลยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นแซ่บๆเปรี้ยวๆหวานๆนะครับคุณผู้ชม อืมนะ อันนี้ทางร้านบอกว่า เป็นตำลืมผัวอ่าเดี๋ยวผมจะลองดูว่าเป็นยังไง ตำลืมผัวถ้าผู้หญิงกินนี่ก็คือลืมผัว
กลับบ้านไม่ได้เลย
ถ้าผู้ชายกินก็คือลืมเมียอ่าลองดู
แซ่บลืมเมีย
อ่าผมลองดูนะครับอ่ะ อืม อืม มีใส่อ่าหอยแครงมาด้วยครับผู้ชมนี่ครับหอยแครง เอาผมจะลองหอยแครง อืม อืมต้องบอกเลยว่า รสชาติเขาเด็ดจริงครับเดี๋ยวผมจะรอหมูมะนาวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรออีกเมนูหนึ่งเดี๋ยวค่อยมารีวิวกันครับ อ่ะและเมนูหมูมะนาวก็มาแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวแล้วก็มาลองชิมดูนะครับว่าหมูมะนาวจะเป็นยังไง อ่ะ นี่ครับคุณผู้ชมมาดูหมูมะนาวนะครับหน้าตาหมูมะนาวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับแตงนะครับหมูมะนาวพร้อมแตงอ่ะเดี๋ยวผมจะลองชิมดูว่า รสชาติของหมูมะนาวนั้นเป็นอย่างไรนะครับมาลองชิมกันดู อืมอืม กินกับแตงที่ใส่น้ำแข็งมาแบบกรอบๆ อืม อืม รสเด็ดทีเดียวครับ ที่มาของหมูมะนาวนี่มันต้องมีมะนาวแบบนี้นะ เดี๋ยว มาลองกันเลยแบบนี้ มีมะนาวเป็นชิ้นๆ อืมเปรี้ยวๆหอมมะนาวอืม เยี่ยมครับ อ่ะเดี๋ยวมารอดูอีกเมนูหนึ่งนะครับหมูปลาร้านะครับมารอกันดูเลยครับเดี๋ยวอีกเมนูหนึ่งครับ อ่ะมาแล้วครับนี่คือหมูปลาร้านะครับก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ หมูปลาร้าของร้าน โคตรตำยี่สิบอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองชิมดูนะครับ อ่านี่คือเมนูหมูปลาร้านะครับของ อ่าร้านโคตรตำยี่สิบอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับเขาเรียกว่าหมูปลาร้ามันจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมจะลองชิมดูก่อน ว่ารสชาติของหมูปลาร้ามันคืออะไรอันนี้มันมากับหมูปลาร้าไม่รู้ว่าอะไรแต่ลองชิมหมูดูก่อน อืม เขาก็จะมีแจ่วนะครับประมาณว่าแจ่วบองเดี๋ยวผมจะลองชิมดูแล้วกันว่า
ปลาร้า
อืมปลาร้าบองแจ่วบองเป็นยังไงนะไหนดูสิ อืม มันก็จะ ปลาร้าบองหรือแจ่วบองมันก็จะออกจะออกเค็มๆนิดหนึ่งแล้วก็ มันก็จะกลมกล่อมเข้ากับหมูพอดีอ่ะ แล้วก็ เครื่องเคียงนะครับ ก็จะมีประมาณว่าเป็น อ่า น่าจะเป็นขิงหรือข่าขิงนะครับ ขิง แล้วก็พริกแล้วก็กระเทียมนะครับ ไอ้กลมๆนี่อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวลองชิมดูก่อนกลมๆนะ อืมไส้กรอกไส้กรอก อ่ะแล้วนี่คืออะไรชิมดูก่อน
หมูยอ
อืม มีผักนะครับ เป็นเครื่องเคียงเยอะแยะเลยนะครับ หลายอย่างครับจะลองดู อืม อืม ก็โอเคครับคุณผู้ชมครับ สรุปว่า รสชาติอาหารนะครับ ก็อร่อยนะครับคุณผู้ชม ร้านก็เป็นร้านสไตล์แบบนั่งชิลๆในห้องแอร์นะครับ ถ้าท่านใดมาที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษก็ขอเชิญเลยนะครับ ร้านโคตรตำยี่สิบนะครับ อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียน ขุนหาญอะไรสักอย่างนะครับ ตรงนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ
มหาวิทยาศาสตร์
อ่าก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ